วันนี้เนาะเราจะมี วิธี ไล่สุนัขที่ชอบมาอึหน้าบ้านเรา ไม่ให้มันมา อึบ้านเราอีก ที่มามันมาจากว่าหมาเนี่ยมันชอบมาอึหน้าบ้านผมเว้ย อึประจำอ่ะเช้ามาก็เจอ จนแบบขี้เกียจเก็บเนาะก็ให้แดดมันเผาจนมันเขาเรียกว่า ระเหยจนแห้งเป็นเศษดินไปเอง ซึ่งเมื่อก่อนเยอะมากอันนี้เคลียร์ไปรอบหนึ่งแหละ ทีนี้ก็เลยลองไปหาข้อมูลในChatGPT ทั้งหลายทั้งGemini ChatGPT DeepSeek Copilot Meta AI ถามหมดเลยเอาจริง คือก๊อปวางคำถามนะแล้วก็มันก็จะได้คำตอบ หลายมุมมอง ทีนี้ผมก็มันก็แนะนำมาหลายๆอย่างทั้งน้ำส้มสายชูพริกไทยลูกเหม็น แต่ทีนี้สังเกตว่าต้นทุนมันจะไม่เหมือนกันนะพริกไทยมันจะเยอะมันจะแพงกว่า เนาะ ส้มสายชูนี่พอไปดูดีๆแล้วไปถามไล่ไปเรื่อยๆมันก็ไม่สู้แดดสู้ฝน สักพักมันก็กลิ่นหาย สรุปก็เลยไปถามว่า ใช้อะไรที่ ทนอยู่นานสู้แดดสู้ฝน คำตอบก็คือ ตรงกันเลยคือแนปทาลีนซึ่งก็คือลูกเหม็นเนาะ ลูกเหม็นเนี่ย ลูกไซส์มาตรฐาน ที่เราคุ้นเคย มันจะอยู่ได้ประมาณ 4-5 วัน อยู่ได้ 4-5 วัน อันนี้ผมลองละแต่ถ้าฝนตกมันจะชะล้างเว้ยมันก็จะอยู่ได้ น้อยลง 3-4 วันก็อาจจะลูกเล็กมากๆแหละ ทีนี้ผมก็เลย ลองเอาลูกเหม็นมาวาง ผ่านไป1 อาทิตย์ ไม่มีหมามาอึอีกเลยเว้ย แม่ง work อันนี้สรุปเลยว่าแม่ง work ผมก่อนหน้านี้ผมเคยเอาน้ำส้มสายชูมา มันก็ได้นะแต่มันไปเร็วมาก สักพักหมาก็มาอึเพราะผล ฤทธิ์ของมันอยู่ได้ไม่นานไง แต่ลูกเหม็นนี่แม่ง work ว่ะ นี่ใช้ได้จริง เป็นข้อมูลเสริมแล้วกันเป็นความรู้เสริมหมาเนี่ยมันจะ ดมกลิ่นรับรู้กลิ่นได้ดีกว่าคน 1,000 ถึง 10,000 เท่าฟังไม่ผิดนะ 1,000 ถึง 10,000 เท่าแล้วแต่พัน ซึ่งหมาจรเนี่ย มีแนวโน้มจะรับรู้กลิ่นได้ดีกว่า หมาเลี้ยง เพราะว่ามันใช้บ่อยแล้วก็มี ต้องใช้ในการเอาตัวรอดเนาะ แล้วก็ทำไมหมาถึง มีต่อมรับกลิ่นได้ดีกว่ามนุษย์ก็เพราะว่ามันมีพื้นที่การรับกลิ่นเนี่ย13 เซนติเมตรส่วนของคนเนี่ยมีแค่5 เซน อันนี้ผมไปดูจาก แชท AI ทั้งหลาย แล้วก็เอามาสรุปให้ฟังนะ ส่วนใหญ่มันก็สอดคล้องกันหมดแหละ เกือบลืมเรื่องของตำแหน่งการวางลูกเหม็น ซึ่งมันอาจจะวางไม่ถี่เท่าผมก็ได้ แต่ของผมเนี่ยวางแล้วได้ผล คนอื่นอาจจะวาง ถ่างน้อยกว่านี้ก็ได้นะ อย่าง เดี๋ยว เอาตัวอย่างให้ดู เห็นเสาสองต้นไหมครับมุมจอจะมีเสาเนาะคานที่ยึดกำแพงสองต้น ผมวาง3จุด ก็คือที่เสา1เมตรนะก็คือก็จะมี2เสาก็2เมตรแล้วตรงกลาง ก็วางอีก1เมตร มันก็จะ วางไป3เมตร เนี่ย วางตรงนี้ คือหมานี่มันจะชอบมาขี้ตรงนี้ เนี่ย มุมนี้ แล้วก็ ตอเนี่ยชอบมาอึ บนพื้นนี่ก็ด้วยจริงๆมันก็อึทุกที่อะวะ ผมก็เลยวาง กลางๆไงวางกลางๆใช่ไหม กลางๆระหว่าง ตรง นี้ กับตรงนู้นอยู่ตรงกลางเลย อยู่ตรงกลางมันก็รัศมีมันก็คุม เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะอันนี้ work เว้ย ถุงหนึ่งเนี่ย100 เม็ด มันประมาณ1 กิโลกรัมสิ1 กิโลกรัม1 กิโลกรัม มันก็อยู่ได้ใช้ได้นานมากอ่ะ คือ เป็นเดือนน่าจะ2 เดือน3 เดือนเลยล่ะกะด้วยสายตานะ ในพื้นที่อ๋อต้องดูจำนวนเม็ดเนาะในพื้นที่เท่านี้ มีนะเริ่มตรงนี้แล้วก็สุดตรง